พอดีท่านพูดถึงหนังเราเราก็หลวงพี่สองท่านต้องมาแล้วล่ะ
อีแต๋ว
หมายถึง ยังไงต่อยังไงต่อ
มุกอีแต๋วอาจารย์เคยดูไหม
ไม่ได้ดู
หอจะแตกไงนี่เดี๋ยวหอจะแตก
อันยังไง พชร์อานนท์มาแล้วพชร์อานนท์มาแล้วนี่ติดต่อมาแล้วนี่
อันหน้าเอามาแล้วเราต้องแซวหน่อย
ตอนนี้คนไทยเครียดคนไทยโศกเรื่องโควิดถูกต้องไหมจะไม่ให้ใครเครียดเลยหรือไงก็แค่พระสองรูปมาพูดเรื่องเกี่ยวกับเหตุการณ์ปัจจุบันแล้วก็ใช้ศัพท์วัยรุ่นฉันรู้ว่าฉันทำอะไรอยู่เพราะฉันก็อายุมากแล้วฉันก็รู้ว่าที่คิดเนี่ยคือคิดเล่นๆเป็นการแซวกับแฟนคลับของพี่ชอบคิดแทนคนอื่นอย่าไปคิดแทนคนอื่นคนอื่นเขายังไม่ได้อะไรเลยคิดเรื่องตัวเองให้มากที่สุดยังไงคนเขานับถือศาสนาพุทธเขาก็นับถือศาสนาพุทธอยู่ดี คืออย่างนี้จริงๆอ่ะพี่เคยติดต่อมหาสมปองแล้วมารับเชิญนะในหนังเรื่องหลวงพี่แจ๊ส 4G ถ้าใครได้ดูอ่ะ คือท่านไม่ได้มาเล่น ตลกกะโหลกกะลาอะไรท่านมาสอนในหนังอ่ะท่านมาสอนท่านมาเป็นพระสอนให้สอนพระใหม่ที่เข้ามาบวชเขาสอนหลวงพี่แจ๊สสอนธรรมะสอนอะไรให้วิธีการเป็นพระเป็นยังไงในหนังเรื่องนั้นเป็นอย่างนั้นแต่ตอนเนี้ยที่ท่านออกมา มหาไพวันพระมหาไพวันกับพระมหาสมปองออกมาไลฟ์สดกันอ่ะแล้วพอดีแฟนคลับพี่อ่ะเขาก็ไปดูมาแล้วเขาก็มาบอกพี่ว่า พระสองท่านเนี่ยพระสองรูปเนี่ยพูดถึงหนังเรื่องหอแต๋วแตกด้วย เป็นสนุกสนานเราก็บอกว่า เหรอเดี๋ยวเราก็เข้าไปดูก็มีคนส่งคลิปมาให้ดูเราก็ดูว่า อย่างนั้นท่านสองคนต้องมาแล้วล่ะในความรู้สึกพี่ก็คือต้องมาเล่นในหอแต๋วแตกแล้วล่ะแต่ยังไม่ได้คิดอะไรคือแซวกันเล่นๆพอคือท่านพูดถึงหนังหอแต๋วแตกแล้วก็หัวเราะสนุกสนานเราก็แซวว่า ท่านสองคนต้องมาในหอแต๋วแตกแล้วล่ะ แล้วเราก็แกล้งประกาศกับแฟนคลับเรา เพราะแฟนคลับพี่ก็มีแฟนหอแต๋วแตกอ่ะ ตอนเราประกาศเราก็ น้องคิดหรือว่าพี่จะหาเบอร์โทรศัพท์พระสองคนไม่ได้ <laughs> หาง่ายมากแล้วก็พระมหาสมปองก็เคยมารับเชิญแล้วเราก็ประกาศไปอย่างนั้นแล้วสักพักหนึ่งพี่ก็ลบเห็นป่ะ พี่ก็ลบออกไปแล้วพี่ก็มาโพสต์ใหม่ตอนนิกกี้เขาไปถ่าย ไปไลฟ์สดกับพระมหาไพวันนิกกี้ก็โทรมาหาพี่พี่ก็บอกขอคุยหน่อยก็คือก็เคารพท่านแล้วก็ยกมือไหว้แล้วก็แคปรูปออกมาแล้วก็โพสต์แล้วเราก็บอกเอาตอนนี้คนไทยเครียดคนไทยโศกเรื่องโควิดถูกต้องไหมจะไม่ให้ใครเครียดเลยหรือไงก็แค่พระสององค์พระสองรูปมาพูดเรื่องเกี่ยวกับเหตุการณ์ปัจจุบันแล้วก็ใช้ศัพท์วัยรุ่นศัพท์กระเทยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งวิธีการที่จะสอนให้คนเข้าไปดูเข้าไปฟังเนี่ยก็ต้องใช้ศัพท์ที่คนปัจจุบันเขาใช้กันอยู่เราก็คิดแค่นั้นไม่ได้มีอะไร เราก็แค่บอกว่าพอดีท่านพูดถึงหนังเราเราก็หลวงพี่สองท่านต้องมาแล้วล่ะน้องเข้าใจภาษาวัยรุ่นไหมคือต้องมาแล้วล่ะต้องมาเล่นแล้วล่ะแต่มันยังไม่ได้เป็นเรื่องเป็นราวแค่พูดกันเฉยๆ พระเพออะไรก็ออกมาพูดกันผู้ลูกผู้ไรก็ออกมาพูดกันฉันรู้ว่าฉันทำอะไรอยู่เพราะฉันก็อายุมากแล้วฉันก็รู้ว่าที่คิดเนี่ยคือคิดเล่นๆเป็นการแซวกับแฟนคลับของพี่ถูกต้องไหมไม่ได้จะเอามาถ่ายยังไม่ได้คิดอะไรเลยเพราะตอนนั้นที่ท่านโทรมาที่นิกกี้โทรมาพี่อยู่เกาะเสม็ดอยู่บนเรืออะไรอย่างเงี้ยก็เลยแซวกันไปไม่คิดว่าเรื่องมันจะใหญ่โตแบบนี้เพราะจริงๆถ้าท่านพูดถึงหนังหอแต๋วแตกมันก็พี่ก็เข้าไปส่วนเกี่ยวข้องใช่ไหมพี่ถึงออกมาพูดเรื่องท่านต้องมาแล้วล่ะอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นการแซวกลับไปว่าท่านต้องมาเล่นแล้วล่ะแต่ยังไม่ได้วางแผนไม่ได้อะไรทั้งนั้นแค่พูดเล่นๆกันเฉยๆมันก็เลยกลายเป็นข่าวใหญ่โตไปแล้วใหญ่โตออกมาพี่คิดว่าคนสมัยเนี้ย ชอบคิดแทนคนอื่นอย่าไปคิดแทนคนอื่นคนอื่นเขายังไม่ได้อะไรเลยคิดเรื่องตัวเองให้มากที่สุด เรื่องแบบจะเล่นไม่เล่นเนี่ยมันพี่ยังไม่ได้คิดคนอื่นคิดแทนไปหมดแล้วว่าจะถ้ามาเล่นหนังแล้วจะต้องพินาศอะไรต้องคิดเรื่องตัวเองให้เยอะๆนะว่าจะเอายังไงชีวิตมันถึงจะรอด เรารู้ว่าศาสนาคืออะไรเราศาสนาพุทธแล้วเราก็นับถือพระ ใช่ไหมไปยุ่งกับพระที่เขาทำผิด ไอ้นั่นดีกว่าทำผิดศีลอะไรอย่างเงี้ยถ้าเอามาเล่นเขาไม่ได้เอาเล่นทั้งเรื่องเขามารับเชิญสอนวิธีการสอนศาสนามันไม่จำเป็นต้องสอนแต่ในวัดเพราะคนไม่ไปวัดกันแล้วเพราะพระบางรูปที่ทำตัวไม่ดีพระคนเขาก็เบื่อเขาก็มาในโซเชียลกันมาในอะไรถ้า ท่านมารับเชิญให้เราก็คงเอามาสอนไม่เอาท่านมาตลกโปกฮาแน่นอน เรารู้เรานับถือศาสนาพุทธไม่ต้องสอนเรายังไงคนเขานับถือศาสนาพุทธเขาก็นับถือศาสนาพุทธอยู่ดีแล้วท่านสองคนมาท่านสองคนก็ไม่ได้ว่าอะไรเกี่ยวกับศาสนาพุทธเลยนะท่านก็ยังใช้ตัวเองว่าอาตมาหลวงพี่ญาติโยม จะไม่ให้คนไทยมีความสุขเลยหรือไง นะเราก็แค่นั้นแหละอย่าไปคิดแทนคนอื่นคิดเรื่องตัวเองเยอะๆเราก็สนุกของเราไปอย่าไปเครียดมากแค่คิดเรื่องโควิดก็จะตายกันอยู่แล้ว ทำมาหากินก็ไม่รู้จะทำยังไงกันจะมาพระออกมาพูดก็กลายเป็นเรื่องใหญ่โตไปอีกงงมาก นะครับ